ฝันว่าล้างรถ ระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้นี้ อาจมีเจตนาอื่นแฝงอยู่ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคทางการเงินมาให้คุณ โชคดีจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณไปช่วยเหลือ ความรัก คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นๆด้วย ผู้ที่มีความรักแล้วจะได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก คนรักก็เอาใจเก่ง พูดจาหวานหูดูแล้วน่าอิจฉาจัง อารมณ์ของคุณในระยะนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก และมักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ดวงการเงินการงาน ริเริ่มทำการใดๆ อย่านั่งรอแค่หวังน้ำบ่อหน้า เพราะอาจจะไม่ได้ดังที่ใจคิด ใครที่รอผลการสัมภาษณ์งาน จะมีเกณฑ์ดีได้เซ็นสัญญาการจ้างงานเกิดขึ้น อย่าเพิ่งลงทุนร่วมหุ้นกับใคร หากยังไม่รู้ใจกันดีพอ ต้องศึกษาประวัติกันให้ดีก่อน ป้องกันปัญหาที่จะตามมา เลขนำโชค สี่ เก้า เจ็ดศูนย์ แปดสี่ สี่ห้าห้า แปดห้าแปด
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ